อยากไปเกาะช้างแต่ไม่รู้จะเลือกโซนไหนดี เกาะช้างมีกี่โซน วันนี้ชิลไปไหนจะมาสรุปให้มาดูกันครับ หลายคนอาจจะทราบแล้วนะครับว่าเราสามารถนำรถลงเรือเฟอร์รี่ข้ามไปขับบนเกาะช้างได้ครับ ถ้าเรือเฟอร์รี่จะอยู่เหนือสุดของเกาะมีถนนแยกออกไปสองฝั่งโดยที่ถนนไม่ได้บรรจบกันที่ท้ายเกาะนะครับ จึงนิยมเรียกว่าเกาะช้างเลี้ยวซ้าย เกาะช้างเลี้ยวขวาครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ขับรถไปเอง ก็มีรถบัสกรุงเทพเกาะช้าง เป็นแพ็กเกจรวมทั้งรถบัส เรือเฟอร์รี่ข้ามเกาะ และรถบนเกาะที่จะไปส่งเราถึงที่พักครับ เกาะช้างเลี้ยวซ้ายเป็นพื้นที่ชุมชนเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองร้อย ปีครับ ชาวบ้านแถบนี้ยังคงทำอาชีพประมงและทำสวนเป็นหลักครับ เรื่องทะเลต้องบอกว่าอาจจะสวยสู้ฝั่งเลี้ยวขวาไม่ได้ครับ แต่ก็ได้พัฒนาเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ท่องเที่ยววิถีชุมชนที่ยั่งยืนและมีคุณภาพครับ เกาะช้างเลี้ยวซ้ายมี สี่ โซนหลักๆครับ นั่นก็คือบ้านด่านใหม่ เน้นการเรียนรู้วิถีเกษตร เที่ยววัด สักการะเจ้าแม่ทับทิมครับ บ้านสลักคอก ไฮไลท์อยู่ที่ล่องเรือมาดชมป่าชายเลนกินซีฟู้ดสดๆครับ บ้านสลักเพชรมีสะพานแดงที่น่าไปเที่ยวครับ แล้วก็เป็นโซนที่มีหมู่บ้านโฮมสเตย์เหนือน้ำให้เลือกหลายเจ้าครับ โซนที่สี่บ้านเจ็กแบ้ครับ อันนี้เป็นมุมที่ได้พักผ่อนอย่างแท้จริงครับ เพราะว่าเป็นมุมที่ private ที่สุดของเกาะช้างครับ ใครชอบเที่ยวแนวนี้ครับ ต้องเกาะช้างเลี้ยวซ้ายเลยครับ คราวนี้มาดูโซนเกาะช้างเลี้ยวขวากันบ้างครับ ฝั่งนี้เป็นโซนที่มีร้านอาหาร คาเฟ่ ร้านสะดวกซื้อและโรงแรมทุกระดับครับ เกาะช้างเลี้ยวขวามี หก โซนหลักๆครับ มาเริ่มกันที่โซนหาดคลองสนครับ คลองสนเป็นโซนของชุมชนชาวบ้านเกาะช้างครับ ถือว่าค่อนข้างสงบ มีโรงแรมไม่มากนัก แต่ก็มีปั๊มน้ำมันและสองเซเว่นครับ ข้อดีก็คืออยู่ใกล้ท่าเรือครับ เดินทางสะดวก วันกลับเนี่ยจะไม่ต้องเสียเวลารถติดเพื่อไปที่ท่าเรือครับคลองสนมีที่พักติดหาดเช่น Little Sunshine Boutique Beach Resort and Spa และ The อายปุระครับ ต่อกันที่โซนหาดทรายขาวครับ โซนหาดทรายขาวเป็นโซนที่คึกคักที่สุดของเกาะช้างครับ จนมีคนแซวว่าเป็นพัทยาครับ ตลอดแนวเลียบหาดซึ่งยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร มีทั้งร้านอาหารดัง คาเฟ่ ร้านชิลๆริมหาด บาร์ ร้านนวด สตรีทฟู้ดกลางคืน มี สามเซเว่น รวมถึง บิ๊กซี แมคโคร โลตัสด้วยครับโซนนี้มีเกสต์เฮาส์สำหรับแบ็คแพคเกอร์และโรงแรมราคาประหยัดระดับ สอง ดาว สาม ดาวให้เลือกเยอะครับ สลับกับรีสอร์ทติดหาดระดับ สี่ ดาว ห้า ดาว เช่น เค ซี Grand Resort and Spa คชา Resort and Spa และเกาะช้างแกรนด์วิวรีสอร์ท ใครที่ชอบความคึกคัก ความสะดวกสบาย แนะนำโซนนี้เลยครับ มาต่อกันที่โซนคลองพร้าวครับ ยาวประมาณ ห้า กิโลเมตร พอๆกับโซนหาดทรายขาวครับ แต่ถนนช่วงคลองพร้าวครับจะไม่ได้เลียบหาดแบบโซนหาดทรายขาวครับ ทำให้สามารถสร้างรีสอร์ทขนาดใหญ่ระดับ สี่ ดาว ห้า ดาวติดทะเลได้หลายแห่งครับ บรรยากาศในรีสอร์ทก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นครับ แต่พอออกมาริมถนนก็ยังมีร้านอาหารดีๆให้เลือกเยอะครับ มี สาม โลตัส สี่ เซเว่น และอยู่ใกล้น้ำตกคลองพลูที่น่าลองแวะไปเที่ยวครับรีสอร์ทที่โดดเด่นในโซนคลองพร้าวก็อย่างเช่น รีสอร์ทติดคลองอย่างอาน่ารีสอร์ทแอนด์สปา รีสอร์ทติดหาดสี่ดาวห้าดาวอย่างเช่นเกาะช้างพาราไดซ์รีสอร์ท ฟลอร่าไอทะเลรีสอร์ท คลองพร้าวรีสอร์ทเกาะช้าง บาลาลีบีชรีสอร์ทแอนด์สปา เซ็นทราเกาะช้างทรอปิคาน่า เดอะเดวา เวนาบูติกเกาะช้าง The Emerald Cove เกาะช้าง และ The Splash เกาะช้างครับ อาจจะสรุปได้ว่าโซนคลองพร้าวเป็นทำเลที่น่าอยู่กำลังดีครับ ไม่อึกกระทึกแต่ก็ไม่เงียบเหงาจนเกินไปครับ มาต่อกันที่โซนไก่แบ้ครับ เป็นโซนย่อมย่อมยาวประมาณ สอง กิโลเมตร มี สองเซเว่น หนึ่งโลตัสครับ มีร้านอาหารสไตล์นักท่องเที่ยวต่างชาติ บาร์ ร้านนวด ร้านค้า มีเกสต์เฮาส์และบังกะโลราคาประหยัด แต่ถ้าอยากไปพักบูติกรีสอร์ทสวยๆ ก็มีที่พักที่น่าสนใจ อย่างเช่น White Knot Resort เอวารีสอร์ทเกาะช้าง และซิลแวนเกาะช้างครับ ถ้าให้สรุปว่าโซนไก่แบ้เป็นแบบไหน อาจจะเรียกได้ว่าเหมือนเอาโซนหาดทรายขาวมาผสมกับโซนคลองพร้าวและย่อส่วนลงมาครับ มาต่อกันที่โซนหาดท่าน้ำและอ่าวใบลานครับ โซนนี้ถือว่าเป็นโซนสงบและเป็นส่วนตัวที่สุดของเกาะช้างเลี้ยวขวาครับ มีรีสอร์ทไม่เยอะ ร้านอาหารมีไม่มากนัก และยังไม่มีร้านสะดวกซื้อครับ เหมาะกับคนที่อยากมาพักผ่อนจริงๆ แบบไม่เน้นออกไปไหน มีรีสอร์ทติดหาดที่น่าสนใจเช่นสยามบีชรีสอร์ทเกาะช้าง เนเจอร์บีชรีสอร์ทเกาะช้าง และเมอร์เคียวเกาะช้างไฮเอาเวย์ครับถ้ามาพักโซนนี้แต่อยากไปชิมซีฟู้ดสดๆ อร่อยๆ แนะนำให้ลงไปที่โซนบางเบ้าที่กำลังจะเล่าเป็นโซนต่อไปครับ โซนบางเบ้าครับ เป็นชุมชนชาวประมงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เป็นทั้งท่าเรือประมงและท่าเรือไปทัวร์ดำน้ำครับ มีหนึ่งเซเว่น มีตลาดขายของที่ระลึก ร้านอุปกรณ์ดำน้ำ และที่สำคัญคือมีร้านอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ที่ยื่นลงไปในทะเลหลายร้านครับ มีเกสต์เฮาส์และโฮมสเตย์สไตล์บ้านเหนือน้ำอยู่บ้าง และมีที่พักบนเนินเขาที่เดินลงไปหาดได้ อย่างเช่นภูวารินรีสอร์ทเกาะช้าง และ Resolution Resort ครับ ทะเลโซนบางเบ้าอาจจะสวยสู้โซนอื่นไม่ได้ แต่ถ้าใครเป็นสายกิน สายช็อป สายดำน้ำ มาโซนนี้ไม่ผิดหวังครับ และนี่ก็คือ สิบ โซนเกาะช้างทั้งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ชิลไปไหนสรุปให้ครับ แต่ถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติม ทักมาคุยกับทีมงานของเราที่ ไลน์ แอดชิลไปไหนได้ครับ